เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับรถอเนกประสงค์ในราคา 69,000 บาทเท่านั้นเองราคามอเตอร์ไซค์รถยังสวยเลยครับสภาพดีสีสันบอดี้เดิมบาง ไม่มีชนหนักครับ เครื่องดีเกียร์ดีระบบไฟฟ้าทั้งคันครับใช้ได้ครบปกติภายในก็ยังสวยครับ ไม่โทรมเบาะหนังฟูๆเลยทีเดียว แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเอาไปใช้กันอีกคุ้มค่าแน่นอนนะครับ รถอเนกประสงค์ปี 02 69,000 บาทนั่นเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานห้องโดยสารสะอาดเบาะพับได้ที่นั่ง3แถวครับพับเรียบพับนอนได้สบาย 69,000 บาทเท่านั้นครับเซฟีร่าปี 02 เครื่อง 2,200 ซีซีครับขับดีวิ่งดี พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ